เศร้าทั้งประเทศ ดาราสาวถูกสั่งห้ามไม่ให้รับงานในวงการ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน และก็มีคนชื่นชอบผลงานของเธอกันมากอีกด้วย ซึ่งเธอนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน คือตั๊กบงกชนั่นเองสำหรับสาวตั๊กเป็นนักแสดงสาว เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนั้นก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตา และรู้จักกับเธอเป็นอย่างดี โดยเธอนั้นได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปี จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักแสดงแนวหน้าของเมืองไทยกันเลยทีเดียว ซึ่งในระหว่างที่เธอได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงนั้น ก็ได้สร้างผลงานออกมาให้แฟนๆได้รับชมและติดตามกันอย่างมาก โดยด้านชีวิตส่วนตัวของเธอได้คบหาและแต่งงานกับเจ้าสัวบุญชัย เบญจรงคกุล และมีทายาทร่วมกันหนึ่งคนคือน้องข้าวหอม ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนั่นเอง โดยปัจจุบันนั้นสาวตั๊กก็เริ่มห่างหายไปจากวงการบันเทิง ด้วยเหตุผลที่ว่าเธอนั้นอยากใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กับครอบครัวนั่นเอง ล่าสุดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา สาวตั๊กได้โพสต์ในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า ขอไปทำงานก็ไม่ได้ ขอถ่ายแบบชุดเซ็กซี่ก็ไม่ให้ เล่นละครซีนที่ต้องเล่นกับพระเอกคนไหนก็ไม่ได้ สรุปไม่ให้ทำอะไรเลย ที่ไม่รับงานเพราะลูกชายเริ่มห่วง จะรับงานอีกทีก็รอเขามีแฟนละกัน ต้องขออภัยทุกท่านที่เคยรับปากไว้ปีที่แล้วว่า รอให้โควิดดีก่อนแล้วจะเล่นให้ ตอนนี้ไม่ได้จริงๆ ต้องบอกเลยว่างานนี้สามีอย่างเจ้าสัวบุญชัยยังไม่เคยห้าม แต่ลูกชายห้ามขนาดนี้แม่ตั๊กก็คงต้องยอมทำตาม ไม่งั้นจะโดนลูกชายงอแงใส่แน่ๆ